เรื่องของไทยลีกกันบ้างนะครับ ก็ยังมีเรื่องราวของโพลนะฮะ โพลเนี่ยก็คือโอเคละมันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่ามันแม่นยำอะไรเยอะแยะขนาดนั้น
<laughs>
เพราะว่า
โพโพนี้สู้ปลาหมึกพอได้ไหม
ไม่ไม่ขนาดนั้นโพลเนี่ยคือการสำรวจความคิดเห็นนะครับแล้วการสำรวจความคิดเห็นเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่มันไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่
ครับ
เท่าไหร่นะครับ ทาง KBU Sport Poll นะครับนะซึ่งก็น่าจะเป็นของทางมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับ
เกษมบัณฑิต ครับ
เขาได้มีการสำรวจโพลเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลไทยลีกลีกไทยเนี่ยแหละนะครับ
ครับ
โดยการสำรวจเนี่ยเป็นระบบออนไลน์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ กลุ่มตัวอย่างเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นผู้ที่สนใจและติดตามข่าวสารทางกีฬานะครับ มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เขาสำรวจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนนะครับ โดยเป็นเพศชาย หกร้อยสิบสี่ คนและเพศหญิงนะครับ ห้าร้อยสามสิบสี่ คน
ครับ
เรียกว่าต่างกันนิดเดียวกับเปอร์เซ็นต์นะครับ เพศชายก็คือทั้งหมดร้อยละ ห้าสิบสามจุดสี่เก้า และเพศหญิงนี่ก็คือร้อยละ
อืม
สี่สิบหกจุดห้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งนะครับเขาบอกว่าประเด็นต่างๆนะฮะเขาบอกว่าการวิเคราะห์ในประเด็นต่างๆ ภาพรวมพบว่าความคาดหวังที่มีต่อสีสันของรูป แบบการจัดการแข่งขันและสีสันของเกม
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละ สี่สิบสี่จุดห้าหนึ่ง อยากจะเห็นแบบนั้น
อืม
นะฮะความคาดหวังก็คืออยากให้เกมมันมีสีสันแล้วจัดการแข่งขันเนี่ย
ก็พูดง่ายๆคืออยากให้มีคนดูเหมือนปกติแต่ว่าคือในภาวะ
อะไรประมาณนั้น
New Normal แบบนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงอะนะ
เอ่ออ่ะสีสันของฟุตบอลที่แฟนบอลอยากเห็น
นะครับ
ส่วนใหญ่ร้อยละ ยี่สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด บอกว่าอยากเห็นเกมการแข่งขันที่ตื่นเต้นเร้าใจ
อืม
นะครับร้อยละ ยี่สิบห้าจุดแปดเก้า นิดเดียวต่างกันนิดเดียวผู้ตัดสินมีความยุติธรรมและทันเกม
ครับ อืม
นะฮะ
อันนี้มันเป็นประเด็นที่คือบ้านเรา คุยกันเยอะเรื่องของผู้ตัดสิน
ครับ
มันกลายเป็นประเด็นการยกประเด็น วี อาร์ มาคุยกันเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องยาวเรื่องใหญ่นั่นหมายความว่าองค์กรของผู้ตัดสินเองก็ต้องพัฒนาศักยภาพให้มันแข็งแกร่งขึ้น
ครับ
ให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับการยอมรับนั่นหมายความว่า คุณคุณทำหน้าที่ได้แบบสบายใจอ่ะแล้วก็คอมเมนต์ของแฟนบอลก็จะน้อยลง
อืม
คือณวันนี้ณทุกวันนี้ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยเรื่องของการตัดสินเนี่ยก็ยังเป็นโจทย์สำคัญของวงการฟุตบอลไทย
ครับ
นะครับ
อืมนะโอเคเขาบอกว่าสโมสรที่คาดว่าจะคว้าแชมป์มีคะแนนติดหนึ่งในห้า
ครับ
ร้อยละ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสอง บอกว่าการท่าเรือ เอฟ ซี คือเป็น top five ก็ได้แชมป์ก็ได้หมายความว่าโอกาสแชมป์สูงมากก็คือ
อืม อยู่ในกลุ่มนี้
ท่าเรือนะครับยี่สิบสามจุดหนึ่งสอง
<coughs> ครับ
บี จี ปทุมนี่ห่างมาแค่หนึ่งกว่าๆเองนะจุดหนึ่งกว่าๆเท่านั้นก็คือร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เก้า คิดว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดมีโอกาสคว้าแชมป์ไทยลีกได้
ครับ
นะครับร้อยละ สิบเก้าจุดสามเจ็ด นะครับคิดว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
ร้อยละ สิบห หกจุดเก้าห้า True Bangkok นะครับร้อยละ สิบสี่จุดห้าสาม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไม่มีสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะ
แชมป์เก่าด้วยนะ
เออและอื่นๆร้อยละ สี่จุดห้าสี่ นั่นก็หมายความว่าเชียงรายไปอยู่ในกลุ่มนี้ร้อยละ สี่จุดห้าสี่ นะครับ ปัญหาที่แฟนบอลไม่อยากเห็นล่ะนะครับเขาบอกว่าร้อยละ ยี่สิบห้าจุดแปดแปด คือเกมการแข่งขันที่ไม่มีความยุติธรรม
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นเกมที่ผู้ตัดสินอาจจะเหมือนกับตัดสินแบบโอนเอียงแบบน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
รองลงมาร้อยละ ยี่สิบจุดสี่หนึ่ง คือนักกีฬาไม่เคารพและเชื่อฟังผู้ตัดสินอันนี้มันย้อนแย้งกันในในตัวเหมือนกันนะ
อ่ะคุณเบ้งพระนครบอกท่าเรือก็เหมือนโกเบกำลังหลงทาง
ครับ
อาจจะเหมือนแบบการเสริมทัพแบบมโหฬารรอดูจบฤดูกาลดีกว่าคุณเบ้งพระนครนะ
ร้อยละ สิบเจ็ดจุดเก้าสี่
ครับ
บอกแฟนคลับก่อการทะเลาะวิวาทอ่าอันนี้นี่หลายๆคนไม่อยากเจอร้อยละ สิบห้าจุดเก้าเจ็ด บอกการพนันในสนาม ผมคิดว่าการพนันในสนามนี่ตัดคำว่าในสนามออกดีกว่าต้องบอกว่าการพนันออนไลน์ดีกว่า
อาการพนันในมือถือ
เออเพราะว่าการพนันในสนามเนี่ยมันไม่ค่อยนั่นหรืออาจจะหมายถึง พวกนักเตะเปล่า
เว้ย
เล่นพนันในสนามอะไรอย่างนี้
โอ้เดี๋ยวนี้มันเล่นง่ายเราก็ไม่รู้นะว่าว่ามันยังไงบ้างแล้วก็ คือ บ้านเราเนี่ยเราจะสังเกตดูว่าไอ้เว็บไซต์พนันแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายมันเด้งขึ้นมาในฟีดแบบ
ครับ
ออนไลน์เยอะแยะเลยนะฮะ
ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหกสอง บอกความไม่แน่นอนของการถ่ายทอดสดอ่านะฮะแล้วก็อื่นๆอีกร้อยละ แปดจุดหนึ่งแปด นี่เป็นโพลนะครับที่
คิดถึงอนาคตใช่ไหม
ดูไว้ ดูไว้เล่นๆฮะ
โพคิดถึงอนาคตใช่ไหมที่ไอ้เรื่องของการถ่ายทอดสดไม่แน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีล็อกโปรแกรมของมันที่ชัดเจนอยู่แล้ว
อ่า ครับ
นะครับ
อ่ะก็นั่นก็คือเรื่องราวของโพลแล้วกันนะครับ